สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้2ต่อในต้นเดือนมิถุนายนก็คือวันที่1ถึงวันที่10มิถุนายนวันที่10มิถุนายนเป็นวันสุดท้ายครับ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษเนาะอย่าลังเลใจสำหรับคนที่อยากได้ราคาพิเศษเพราะว่ามันไม่ได้มีมาบ่อยๆแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายของ ลด2ต่อแล้วนะครับก็รีบ add ไลน์ ID มาถามค่าครูกันเลยครับ โอเคคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนมิถุนายน 2568 แต่เป็น EP ที่ 2 ครับใครยังไม่ได้ฟัง EP แรกย้อนกลับไปฟัง EP แรกด้วยนะครับขอฝากไว้ด้วยเพราะว่าเป็นเรื่องของดาวย้ายเนาะดาวย้ายสำคัญกับเราตรงที่ว่าเราต้องดูคือมันเป็นเรื่องราวที่จะมีการอัปเดตในแต่ละเดือนว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันก็ไปดูได้ครับว่า ฉันจะได้เกิดอะไรในปัจจุบันจะได้เต็มรับต้านรับและแก้ไขได้นะครับได้ทันเนาะส่วน EP นี้เป็น EP ที่2ครับเป็นการครอบคลุมชะตาชีวิตของเราทั้งหมด5เรื่องสำคัญที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดก็เรียบเรียงมาให้แล้วก็คือการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภอย่าเรามาติดตามรับฟังกันในคลิปนี้เลยครับบอกไว้ก่อนว่าคนพฤษภเนี่ยค่อนข้างโอเคในเดือนนี้มากเลยครับปังมากเลย ผู้ที่เกิดราศีพฤษภดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาพฤษภอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีพฤษภตรงนี้ ดวงแรกอาจจะเสียหน่อยแต่อย่าเพิ่งตกใจนะเดี๋ยวไปดวงที่2ที่3จะดีขึ้นนะครับ เราไปดูดวงแรกคือดาวศุกร์ย้ายราศีดวงแรกในเดือนมิถุนายนเข้าสู่ราศีเมษวันที่2มิถุนายน2568จากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษภพเรือนวินาศเนาะอันเนี้ยจะเสียแต่อย่าเพิ่งตกใจเดี๋ยวอันอื่นจะดีขึ้น ลาภะดาวศุกร์ตกลาภะเนี่ยย้อนไปก่อนคือวันที่1แล้วก็ย้อนไปในปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ในเรือนลาภะครับดาวศุกร์ตกลาภะในราศีมีนเนี่ย ได้ตำแหน่งอุดและมหาอุดหมายถึง มีเสน่ห์ตนุลาภะคือมีเสน่ห์นะครับคือเอาเป็นว่า รายได้การเงินค่อนข้างดีเพราะตกลาภะถามดูก่อนว่าคนอื่นเป็นยังไงบ้างแต่สำหรับผมเกิดราศีพฤษภเนาะไม่ใช่ลัคนานะครับแต่เกิดราศีพฤษภเนี่ยก็ถือว่าการเงินโอเคนะถือว่าไม่ได้พีคเต็มร้อยแต่ถือว่าดีเกินครึ่งไปอีกคือแบบโอเคอยู่พอสมควรเลยแต่ทุกคนเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์ข้างล่างช่วยกันแบบคุยกันได้นะ ก็เอาเป็นว่ามาแชร์กันดูว่าเป็นยังไงกันบ้างส่วนใหญ่นะครับที่ดาวศุกร์ถอยหลังอยู่5เดือนคือปกติดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรอยู่ในราศีหนึ่งเนี่ยแค่เดือนเดียวถึงถอยหลังก็เดือนครึ่งแต่อันนี้คือ5เดือนไม่รู้เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นกับดาวศุกร์ดาวประจำตัวของเราเนี่ยไปตกเรือน ลาภวินาศขอโทษลาภะในราศีมีนเนี่ยครับ มันอยู่นานมากเลย5 เดือนอีกเดือนเดียวจะครึ่งปีแล้วคิดดูนะครับไม่รู้ มันไปอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนานๆขนาดนี้ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับทีนี้ดาวศุกร์พอโคจรเข้าสู่ราศีเมษวันที่2มิถุนายนอยู่ในเรือนวินาศได้ตำแหน่งประด้วยนะครับ มันจะเสีย2ตำแหน่งเพราะว่า1คือดาวใดก็ตามตกเรือนวินาศจะเสีย2คือ ดาวศุกร์เป็นประด้วยคือความไม่เข้มแข็ง ตนุวินาศกับอริวินาศดังนั้นได้ทุกขลาภยังดีที่ได้ทุกขลาภหมายความว่าดีครึ่งเสียครึ่งไม่ได้เสีย 100% ครับตนุวินาศคือความกดดันมากๆวิธีการแก้คือไม่อยู่บ้าน เดินทางนะครับไปท่องเที่ยวไปอะไรได้หมด จะถือว่าเป็นตัวแก้ อยากจะไปเที่ยวแต่ว่าช่วงนี้ หน้าฝนเนาะจะไปเที่ยวทะเล ก็ไม่ดีเพราะว่าฝนตกทะเลไม่สวย 2จะไปป่าเขาลำเนาไพรทางจะลื่นหินจะถล่ม จะ อะไรอะพวก ทากพวกอะไรเงี้ยก็จะเยอะ เอาเป็นว่ามันก็ไม่สะดวกในการเที่ยวนะครับเอาเป็นว่าไปเที่ยวไหนก็ได้ที่เราไปได้แล้วกันก็ หาเอาว่าที่ไหนมีที่ไหนเที่ยวชอบอะไรไป ได้หมดถือว่าเป็นตัวแก้ครับเพราะว่าดาวศุกร์ตกวินาศมันทุกข์ดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความสุขพอตกเลยวินาศมันไม่มีความสุขนะครับความสุขมันเจือจางหายไปนะครับดังนั้นเราก็ต้องหาทางแก้ด้วยกันแบบเที่ยวมันก็จะทำให้ แก้ดวงชะตาไปในทางทิศที่ถูกต้องก็คือ มันก็จะทำให้เรามีความสุขได้ในความทุกข์นั่นแหละจะมีความสุขได้อริไปวินาศอย่างน้อย ปัญหาทุกอย่างก็ยังจบลงไปได้ด้วยดีจบไปได้แต่ด้วยดีหรือไม่มันอยู่ที่ตัวเราจัดการมฤตยูมันอยู่ในเรือนตนุทำให้เรา เกิดการพลิกผันในชีวิตค่อนข้างบ่อยแล้วพอไปตกในวินาศก็จะมีสิ่งที่จะต้องเสื่อมไป ก็ต้องปล่อยวางวิธีการแก้คือปล่อยวางแต่ทำยากมากนะดาวศุกร์ตกวินาศแล้วต้องให้ปล่อยวางเนี่ยยากเพราะอะไรเพราะว่าแต่มันปล่อยวางได้เพราะดาวศุกร์เป็นประหมายความว่าดาวศุกร์เป็นดาวยึดติดดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความอยาก ได้อยากมีอยากเป็น แต่ มัน อาจจะนำมาซึ่ง ความ ผิดพลาดผิดหวังให้กับเราก็ได้เพราะอยู่ในวินาศวินาศคือผิดพลาดผิดหวัง ดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นความอยากที่ยังน้อยกว่าความโลภ ดาวศุกร์2คือโหราศาสตร์ก็จะบอกว่าดาวศุกร์คูณ2จะเป็นดาวราหูนะครับหมายความว่าอยากมากอยากไม่มีวันที่สิ้นสุดเช่นได้ล้านหนึ่งจะเอา10ล้านมันไม่พอ10ล้านเสร็จมันก็ยังไม่พอเอา100ล้าน100ล้านไม่พอจะเอา พันล้านพันล้านไม่พอจะเอาหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านไปเรื่อยๆแล้วโลภไม่มีวันที่สิ้นสุด มันก็เหมือนกับนิทานอีสปเรื่องหนึ่งที่สอนเอาไว้สอนใจคนเอาไว้ว่า มีหมาป่าตัวหนึ่งไม่ใช่หมาป่าหมาตัวหนึ่งแหละไม่รู้หมาอะไรแต่ว่าคาบเนื้อไว้ในปากชิ้นใหญ่ เดินผ่านมาจะข้ามสะพาน ก็เอาหน้าชะโงกไปตรงสะพานตรงสะพานใช่ไหมครับก็เห็นเงาในน้ำ บังเอิญว่าเห็น ชิ้นเนื้อก้อนใหญ่ในน้ำ ใหญ่กว่าตัวใหญ่กว่าชิ้นที่เราที่หมาตัวนั้นนะคาบไว้อยู่ก็เลยกระโจนลงไป จะไปคาบชิ้นเนื้อใหม่ก็เลยต้องปล่อยชิ้นเก่าก่อนปรากฏว่าตกน้ำ แล้วชิ้นเนื้อนั้นก็จมหายไป ส่วนตัวที่ไปคาบก็ไม่มีเพราะเป็นเงาสุดท้ายก็เลยชวดทั้งหมดเรียกว่าตายน้ำตื้นนะครับหรือเรียกว่าตกมาตายก็ได้ตายน้ำตื้นก็ได้ราหูจะเป็นพวกประเภทนี้ตกมาตายตายน้ำตื้น คือฉลาดนะแต่ตายน้ำตื้นนะครับเหมือนความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดสุภาษิตโบราณนี้เหมือนกันนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าหมาตอนนั้นก็เลยอดไม่ได้กินเนื้อเลยเนี่ยคือความโลภมันสอนมนุษย์ให้ฟังไว้ว่า ถ้าโลภเหมือนหมาตัวนี้จะทำให้ไม่เหลืออะไรในสักวันแต่ถ้าเรารู้จักแบ่งรับแบ่งสู้ถ้าเผื่อหมาตัวนี้คิดสักหน่อยหนึ่งตรงที่ว่าวางไว้ก่อนกับพื้นแล้วกระโดดลงไปอย่างน้อยเปียก ขึ้นมาก็ยังได้อะไรเนื้อชิ้นเก่าถึงจะหาชิ้นที่ในเงาไม่เจออะไรแบบนี้ก็ยังพอมีความเป็นไปได้ถูกปะครับ เขาก็สอนใจให้รู้ไว้ว่าหรือไม่ก็ไม่ต้องเกิดความโลภเลยดีกว่าเพราะว่าเนื้ออยู่ในปากฉันก็กินไปสิแต่ทำไมต้องไปอยากได้หรือไม่ก็กินให้หมดก่อนแล้วค่อยกระโดดลงไปก็ได้อะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่มันเป็นสัตว์นะเนาะมันคงคิดอะไรมากไม่ได้เหมือนคนนะครับคนเรายังรู้จักชะล่าใจแต่สัตว์มันไม่มีความชะล่าใจมีแต่ความโลภนะครับ สัตว์เดรัจฉานเนี่ยทำอะไรด้วยอารมณ์อย่างเดียวเลยครับดังนั้นมันจึงไม่สามารถสร้างความดีได้ คือไม่ใช่หมาสร้างความดีไม่ได้นะครับสร้างได้แต่หมายถึงว่าด้วยภูมิของเขาอะครับเขาเกิดมาเขาก็ต้องแข่งแย่งชิงดีกันเพราะว่า ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะมันคนเลี้ยงไงมันหาไม่เป็นละหรือถ้ามันหามันก็หาไม่มันก็คุยขยะเท่านั้นนะครับมันจะทำอะไรได้ถูกปะครับมันจะ เอาเท้าไปขุดหาเผือกหามันกินก็ไม่ได้ไง หรือไม่ก็จะไปล่าสัตว์แล้วมีสัตว์ไหนให้ล่าเนี่ยเมื่ออยู่ในบ้านคนอยู่ในเขตเมืองถูกปะครับอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้อยู่ดียกเว้นคุยขยะกินนั่นแหละมีอย่างเดียวดังนั้นเนี่ยมันถูกอยู่ในแวดล้อมแบบเนี้ยมันก็ถูกจำกัดแล้วแหละอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยถ้าตกไปในภูมิที่ต่ำกว่าเราเนี่ยมันจะลำบากแล้วนะเพราะมันสร้างความดีไม่เป็น สร้างได้บางตัวแต่ไม่รู้จักความดีหรอกครับแต่มันแค่ทำไปตามสัญชาตญาณแต่บังเอิญมันถูกแล้วมนุษย์กำหนดไว้ว่าอย่างเงี้ยคือความดีอย่างหมามันเฝ้าบ้านหมามันช่วยจับโจรหมามันช่วยนู่นนี่นั่นอันเนี้ยมันคือทำความดีโดยที่มันไม่ได้รู้หรอกครับมันรู้แต่แค่ว่าสัญชาตญาณคือปกป้องเจ้าของอะไรแบบนี้เฉยๆแต่มันดันเป็นความดีที่มนุษย์ตั้งขึ้นมาดังนั้นมันก็เลยได้ความดีไปอันเนี้ยยังเป็นสัตว์ที่ยังดีแต่สัตว์บางประเภทเนี่ยไม่เลยเลี้ยงไม่เชื่อง คือเห็นทำลายคนก็มีเยอะๆเนาะพิทบูนี่มีประจำเลยมีสาวคนนึงเก็บพิทบูข้างทางมาเลี้ยงสุดท้ายก็โดนขย่ำเกือบเอาชีวิตไม่รอด ทำความดีนะชาวนากับงูเห่าเนาะเนี่ยเห็นไหม ทำดีกับมันมันยังไม่ดีก็ได้กับเราเลยเห็นไหมเนี่ยก็คือพวกนี้ว่าสัตว์เดรัจฉานมันเป็นแบบนี้มันไว้ใจไม่ได้ไอสัตว์หน้าขนไอสัตว์ เขาเรียกว่าอะไรแบบ แต่ผมไม่ได้แอนตี้นะเพราะว่าผมก็เลี้ยงน้องหมาอยู่นะครับ อะไรประมาณนี้ก็เอาเป็นว่า ให้เรารับรู้เอาไว้ก็แล้วกันประมาณนี้นะครับก็ทำความดีมากๆชาติหน้าจะได้ไม่ต้องตกไปต่ำกว่านี้ให้เป็นเทวดาหรือไม่ก็เป็นมนุษย์เราเหมือนเดิมนะครับจะได้อยู่ดำรงต่อไปแต่มันมีความเสี่ยงมากเลยนะครับเกิดชาติหนึ่งถ้าเราทำความผิดไปมากอ่ะจนเพอไผด้วยความราหูที่หลงไปครับ ก็อาจจะไม่ได้กลับมาเป็นมนุษย์ไม่มีอย่าเอาอะไรมามั่นว่าเราจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกยากครับคือเราไม่รู้หรอกเราไม่มีทางรู้นะครับแล้วบางคนบอกว่ามีจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย มีไม่มีไม่รู้แต่เชื่อไว้ดีกว่าเพราะถ้าเผื่อเรา ทำแต่บาปไปทุกวี่ทุกวันเก็บสะสมไปเรื่อยๆถ้ามันมีจริงทำไงอ่ะถูกป่ะครับเราก็จะต้องตกไปเป็นอบายภูมิต่อไปแล้วเราก็ไม่คือพอตกไปแค่เดรัจฉานอยู่ในภูมิเดียวกันกับเรานะ โอ้โหแทบไม่ต้องคิดเลยว่าจะได้ขึ้นมาเป็นมนุษย์ง่ายๆอีกกี่ร้อยกี่กับพันก็ไม่รู้นะครับกว่าจะไม่ได้เป็นมนุษย์เพราะ เป็นน้องหมาเป็นน้องแมวก็ไม่ใช่ว่าจะสร้างบุญกุศลได้มากมายจนได้เกิดเป็นมนุษย์ถูกป่ะครับมันยากนะ มนุษย์เราเองบางคนยังทำความดียากหรือไม่ทำความดีเลยก็มีมันก็ยังตกไปได้เห็นไหมครับเทวดาเองก็ยังต้องตกสวรรค์เพราะหมดบุญเหมือนกันเห็นไหมมันไม่มีอะไรที่จีรังเลยยกเว้นหลุดพ้นนิพพานเท่านั้นที่จะไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดเพราะไม่เกิดรูปไม่เกิดรูปก็จะไม่เกิดความทุกข์อ่ะขอโทษคน เดี๋ยวจะหาว่าผมมาสอนธรรมหรืออะไรยังไงเอาเป็นว่าจบนะ อ่ะให้รู้ไว้ว่าประมาณนั้นทีนี้ เราไปดูกันต่อที่การงานการงานเป็นเกษตรดาวราหูเป็นความมั่นคงเราเข้มแข็งในเกณฑ์ลัคนาตรงนี้ดีมากมันจะทำให้เรา สร้างสิ่งดีๆที่จะเกิดความมั่นคงในอนาคตข้างหน้าได้คืออย่างนี้ครับดาวราหูเป็นเกษตรในเรือนกัมมะมันแปลว่า passion ดาวราหูเป็นดาว passion เป็นดาว คำวิเศษประธานกรรมกริยาแล้วเอาคำวิเศษเติมเข้ามาเช่นราศีที่โชคดีที่สุดอ่ะคำว่าโชคดีที่สุดคือโชคใช่ไหมก็คือดาวราหูคือขยายคำว่า โชคดีมาก็คือคำว่าคำวิเศษดาวราหูเป็นคำวิเศษนะครับหมายถึงว่าดาว7ดวงวันทั้ง7นะครับคือดาวที่แปลว่าความมั่นคงแต่ดาวมฤตยูดาวราหูและดาวเกตเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงหมายถึงการพลิกหมายถึงชีวิตเนี้ยเราสามารถพลิกผันได้บ่อยจะพลิกดีพลิกร้ายได้หมดครับจากจนจะเป็นรวยจะรวยจะเป็นจนได้หมดนะครับมันพลิกได้ตลอดเวลาอย่าคิดว่ารวยแล้วจะรวยค้ำฟ้าไม่มีทาง รวยถ้าทำตัวไม่ดีทำผิดอะไรมันก็ตกต่ำได้เหมือนกันนั่นแหละครับดาว3ดวงนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนแปลงชีวิตเราแต่มันก็ให้โอกาสเราได้ด้วยเหมือนกับว่าคนที่จนมาแต่เกิดแต่มีสิทธิ์จะรวยได้ก็เพราะดาว3ดวงนี้เช่นเดียวกันดังนั้นตระหนักดีๆกับความมั่นคงของดาวทั้ง7และต้องตระหนักกับดาว3ดวงที่ต้องระมัดระวังจากการเปลี่ยนแปลงพลิกผันของเขาโดยเฉพาะดาวมฤตยูมาทับลัคนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงในจุดนี้มันจะทำให้เรารวยก็ได้มันจะทำให้เราจนก็ได้นะมฤตยูเนี่ยที่กุมลัคเราอยู่เนี่ยมันไม่ได้เป็นเกณฑ์ร้ายอะไรมฤตยูกุมลัคไม่ได้เกณฑ์ร้ายอะไรโชคดีเพราะว่าถ้ามันเล็งลัคมันจะร้ายแต่ถ้ากุมลัคเนี่ยมีทั้งผลดีและผลเสียอยู่ที่เราทำอะไรแล้วก็เจอดาวอะไรในพื้นดวงชะตามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันไปตามนั้นนะครับแต่ขอไม่พูดเอาเป็นราหูดีมั่นคงละเล็งกระดาวอังคารที่หมายความอยู่ในเรือนพันธุก็จะเกิดความมั่นคงในอนาคตข้างหน้า ดาวราหูอยู่ปีครึ่งแปลว่าเรายิ่งต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองในเรื่องของการงาน และมี passion ตั้งเป้าไว้แล้วทำไปให้ถึง ภายในปีครึ่งนี้เราอาจจะประสบความสำเร็จมั่นคงได้ภายในครึ่งปีครึ่งนี้ได้เลยครับเพราะว่าการกระทำของเราเนี่ยมันทำไปได้ดีมากๆแต่มีอย่างหนึ่งนะอังคารราหูคู่ธาตุลมลมเป็นพิษหมายถึง ใช้สัญชาตญาณมากเกินไป อยากได้ก็ทำเลยไม่ได้สนใจว่ามันจะเกิด อะไรคือหมายความว่า คือคนเราอะเวลามีโชคมีลาภเราต้องระแวงไว้หน่อยนึงว่า โชคลาภเนี้ยมันมาจากไหน มันถูกต้องหรือไม่ มันไปเบียดเบียนคนอื่นหรือเปล่าหรือมันไปทำผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่าอันเนี้ยต้องดูด้วยเพราะราหูมักจะชวนให้เราหลงทางประจำมันจะหลงครับเวลาราหูทับลัคใครเนี่ยจะหลงทางหมายถึงอย่าไปในที่ที่มันไม่เคยไปเพราะว่าอาจจะหลงหลงในที่นี้หมายถึงจะไปเจอคนพาลราหูคือคนพาล ก็หมายถึงจะโอ้ชีวิตจะสูญเสียจะตกต่ำจะอะไรได้หมดเลยครับ ก็ระมัดระวังพอเข้าการงานก็จะลุ่มหลงทำผิดที่ผิดทางอยากรวยไวอยากสำเร็จไวอยากมั่นคงไวก็เอาทางที่ผิด เขาเรียกว่าทางสีเทาสีเทาก็ไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ถ้าเข้าไป เทาไปเทาไปเรื่อยๆจนดำเนี่ยอันนี้ระวังก็จะเกิดเรื่องเกิดราวได้ก็จะไปวินาศตามดวงชะตาที่ตกเรือนวินาศดาวประจำตัวตกเรือนวินาศก็ทำให้ชีวิตพังหายนะได้เหมือนกันเห็นไหมครับระมัดระวังเอาไว้ แต่ว่าเอาเป็นว่าโดยรวมคือดีการงานมี passion ทำไปก็จะประสบความได้สำเร็จได้ง่ายดวงแรกดีดวงที่2ดีแล้วนะต่อไปดวงที่3ครับก็คือ การเงิน เป็นดาวพุธอันนี้ก็ดีดาวพุธตกราศีมิถุนเป็นเกษตรวันที่3มิถุนายน68เสริฐจากเรือนพฤษภเข้าสู่เรือน กดุมภะเป็นเกษตรกลุ่มดาวอาทิตย์กับพฤหัสอันนี้ปังในรอบ12ปี แต่ว่าอาทิตย์ยังไม่มานะครับดาวพุธมาก่อนพุธกับพฤหัสบดีคือการวางแผนมาทำ money management หมายความว่าพยายามจัดสรรจัดการเรื่องของการเงินให้ดี ควบคุมรายจ่าย และก็รายรับให้ดีแล้วเรา จะถือว่าเงินมันจะคล่องมันจะดีมันจะปังมันจะโอเคเพราะมันรอบ12ปีเราจะได้รับโอกาสดีๆแต่เดี๋ยวรอดาวอาทิตย์เข้ามาก่อนตอนแรกเป็นการวางแผนก่อนด้านการเงินว่าเราจะหาเงินยังไงเราจะเก็บเงินยังไงเราจะไปต่อยอดเงินยังไงก็จะเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆต้องใช้ความคิดครับแต่อย่าเพิ่งลงมือทำให้คิดก่อน ก็อย่างที่บอกไปอังคารราหูมันไม่คิดทำตามสัญชาตญาณก็จะพังง่ายเรียกว่าไปผิดทิศผิดทางลงผิดไปได้แต่ถ้าทำใช้กำกับเนี่ยมันจะดี อีกอย่างหนึ่งถ้าโลภมากจะลาภหายตรงที่ว่าดาวอังคารเบียนกับดาวมฤตยูดาวราหูเบียนกับดาวมฤตยูเล็งกันนะดีเพราะเป็นคู่ธาตุลมแต่มันเบียนกับดาวมฤตยูทั้งคู่มฤตยูคือหักกลางหมายถึงพลิกผัน พลิกผันทำให้ทุกอย่างมันพังทลายลงมาถ้าเกิดความโลภมากเกินไปแต่ถ้าโลภดีก็จะพลิกผันไปสู่สิ่งที่ดีอย่างที่บอกไปไงว่ามฤตยูกุมลักษ์มันจะทำให้พลิกผันได้มฤตยูเป็นดาวที่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงนั้นหมายถึงเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ร้ายก็ได้อยู่ที่ คือแต่อังคารราหูมีข้อเสียคือคู่ธาตุลมคือการทำอะไรด้วยความขมักเขม้นด้วยความจริงจังด้วยความซีเรียสมันเป็นข้อดีก็จริง แต่ถ้าไปผิดทิศผิดทางไม่ได้ผลประโยชน์อะไรครับเหนื่อยเปล่าเหนื่อยฟรีเข้าใจหรือยังดังนั้นมฤตยูก็จะพลิก ก็จะไม่เกิดการพลิกผันไปสู่สิ่งที่ดีแต่ถ้าเราทำถูกทางเราเข้าใจว่าต้องวางแผนก่อนนะดาวการเงินมันเข้ามาแล้วนะมีอะไรอยู่ในเรือนการเงินเราจะได้เงินก็ต้องวางแผนไงถ้าอยากได้ตามดวงชะตาก็ต้องทำตามดวงชะตาคือต้องวางแผนก่อน วางแผนให้รอบคอบตั้งแต่แรกจัดสรรให้ตั้งแต่แรกแล้วลงมือทำอย่างเต็มที่แล้วก็หา passion ให้เจอก็ทำไปสุดท้ายก็มฤตยูก็จะพลิกรวยเลยทีนี้เข้าใจหรือยังต้องเข้าใจดาวเพราะดาวหลายๆดวงสนับสนุนแล้วสุภะลาภะผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนถึงจะด้วยความที่ไม่ได้ง่ายแต่ก็ได้มาอยู่ดีอ่ะก็แปลว่ามันยังเอื้อให้ดีอยู่นะครับก็ถือว่าทุกดาวแทบจะเอื้อให้ดีหมดรอตัวเดียวเลยคือเนี่ยดีหมดเลยนะรอตัวเดียวเลยคือดาวศุกร์ถ้าดาวศุกร์เดือนหน้าดีนะโอ้เต็มตัวปังคนพฤษภเนี่ยปังมากมากแต่ตอนนี้ยังไม่ปังมากเท่าที่ควร หมายถึงยังไม่สุดพีคสุด 100% เพราะดาวศุกร์ตกวินาศอยู่นะครับทีนี้ การเงินดาวพุธจะย้ายออกมาวันที่23มิถุนายนใช่ปะ ก็ไปอยู่เดือนสาชาก็ดีแต่มันดีคนละเรื่องทีนี้ดาวพุธไม่อยู่แล้วเหลือดาวพฤหัสบดีดวงเดียวที่อาทิตย์ย้าย15มิถุนายนใช่ไหมครับจะมีเวลาแค่7วัน15ถึง22มิถุนายนเนี่ยจะเป็นช่วงดีที่สุดในรอบ12ปีอาทิตย์เจอกระดาวพฤหัสบดีดาวที่เป็นราชาโชคเจอกระดาวพฤหัสบดีได้คู่มิตรใหญ่พันธุกระดุมพระได้เงินจากอสังหา แปะหรือครอบครัวหรือกงสีแปลว่าจะมีคนเกื้อหนุนเรื่องการเงินให้กับเรามีคนเอาเงินมาให้ง่ายๆราชาโชคให้ง่ายๆและราชาโชคเนี่ยบริสุทธิ์ด้วยแต่ต้องไปดูในพื้นดวงก่อนว่าเรามีดาวอะไรในราศีมิถุนกับราศีธนูไหมถ้ามีมันจะบริสุทธิ์อย่างผมมาเกิดราศีพฤษภใช่ไหมผมไม่บริสุทธิ์ครับเพราะผมมีดาวคู่ศัตรูอยู่ในราศีมิถุนกับดาวอาทิตย์ดังนั้นก็จะทำให้ drop ลงนะครับอาจจะมีต้องระมัดระวังด้วยซ้ำเพราะอาทิตย์อังคารมันเป็นดาวคู่ แตกหักนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ถ้าใครเกิดราศีพฤษภนะก็ เหมือนกันคือหมายว่าถ้ามีเหมือนกันนะก็ต้องระมัดระวังนะครับ ทีนี้ การเงินการงานความรักคือดาวอังคารโคจรออกจากราศีกรกฎแล้ววันที่6มิถุนายนอยู่ไปประมาณเดือนหนึ่งถึงเดือนครึ่งผมไม่แน่ใจรอดูเดือนหน้าเอาไปว่า1เดือนก่อน6มิถุนายนถึง6กรกฎาคม เรื่องนี้ก็ดีอีกละเรื่องความรักเพราะว่าดาวอังคารออกจากเรือนกรกฎที่ถอยหลังเนี่ยมาสู่เรือนพันธุ วินาศพันธุกับปัตตนิพันธุปัตตนิพันธุคือการแต่งงานคือการ เซ็นสัญญาเรื่องของที่ดินเมื่อกี้บอกจะได้เงินจากการเซ็นสัญญาและวินาศพันธุเนี่ยหมายถึงจากคนแดนไกลถ้าเป็นการขายที่ดินจะหมายถึง มีสิทธิ์ขายได้จากคนต่างถิ่นนะครับส่วนเรื่องของความรักเนี่ยมีอย่างหนึ่งที่คือมันต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยนี้ด้วยนะถึงจะดีนอกนั้นจะเป็นเรื่องร้ายนะครับเรื่องดีก็คือคุณต้องออกจากครอบครัวเก่า คุณต้องแต่งออกไม่ใช่แต่งเข้าถ้าคุณแต่งออกจะดีแต่ถ้าคุณแต่งเข้าจะเสียเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ปัตตานีคือความรักคือคู่ครองพันธุคือครอบครัววินาศคือออกหมายถึงพังทลายก็คือหมายถึงว่าจบแล้วจบจากบ้านเก่า จะดีเพราะว่า วินาศจะออกในเป็นทางที่ดีคือการจบจากสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่แต่ถ้าคุณ แต่งเข้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงออกอ่ะมันมีแต่คนเข้ามาในชีวิตถูกป่ะครับมีการเปลี่ยนแปลงแต่เข้ามาไม่ใช่ออกไปในนั้นก็จะเป็นผลร้ายนะครับเลยเราแต่งเข้าเนี่ยจะเป็นผลร้ายเพราะว่าปัตตานีวินาศวินาศนี้หมายถึงความลึกลับสิ่งที่ไม่คาดฝันสิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันแรกๆมันก็ดูดีหลังๆไปเถอะเดี๋ยวรอดู รับรองว่า วุ่นวายวิธีการคือไปนอนที่หมายถึงว่าแต่งเสร็จไปนอนที่อื่นก่อนชั่วคราวไปอยู่ที่อื่นก่อนชั่วคราวแล้วค่อยหาฤกษ์ดีๆตอนที่ดาวมันดีละค่อยกลับมาก็ได้ ยังมีวิธีการแก้อยู่แต่ต้องไม่แนะนำว่าต้องแต่งคือห้ามแต่งเข้าในวันนั้นในวันที่แต่งงานน่ะไม่ควรไปแบบเรือนหออยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยไม่ควรครับเพราะว่า มันต้องเป็นการแต่งออกไม่ใช่แต่งเข้านะครับ วิธีการก็คือไปแต่งแดนไกลไป มันก็ยากนะครับคือพูดง่ายว่ามันมีวิธีการแก้อยู่แต่มันอาจจะยากในบางอย่างหมายความว่าไปจัดงานที่ต่างถิ่น แต่เฮ้ยบ้านเราก็ไม่อยู่แขกเกลือก็ยากจะมานะอะไรแบบนี้มันก็มีความยากอยู่แต่หมายความว่ามันก็มีวิธีการแก้อยู่นะครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะแก้มันยังไงจะสะดวกหรือไม่ แล้วมันจะเปลี่ยนดวงชะตาได้หรือไม่ก็อยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละครับแต่มีวิธีการแก้อยู่นะครับก็เอาเป็นว่า สะดวกไม่สะดวกแล้วแต่ครับมันแก้ได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่ตัวคุณเป็นคนที่จะกระทำหรือเลือก ทำนะครับก็เอาเป็นว่ามันวิธีการแก้แต่คุณจะเอาหรือไม่ก็ว่ากันไปต่อไปเรื่องของสุขภาพสุขภาพคือดาวพฤหัสบดีมาตกเรือนการเงินมีเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องของ การเจ็บป่วยแปลว่าคุณจะป่วยนะในเดือนนี้ แล้วก็จะมีการเสียตังค์กับเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องของการเจ็บป่วยด้วยก็ผมก็มีโรคไทรอยด์ผมก็เป็นอยู่แล้วผมก็ทานยาอยู่แล้วก็ หมดเงินไปกับค่ารักษาอยู่ประจำทุกเดือน เนี่ยขวดยาอันนี้ขวดใหญ่คือพูดง่ายว่าผมเนี่ย มีขวดยาเนี่ยเป็นตั้งๆเลยนะคือแบบว่าเยอะมากอ่ะคือ20กว่าขวดได้แล้วครับมันเยอะมากๆเลยแบบ2ถุงแต่ไม่ได้เต็มขวดนะแต่ว่าเขาให้มาต่อ แรกๆอ่ะเดือนละครั้งหมายถึงเดือนละ3กระปุก แต่ว่าหลังๆมาก็จะได้2เดือน1กับ3กระปุกนะครับอะไรประมาณนี้คือมันเยอะมากคือพูดง่ายว่ามาเรียงกันนี่เต็มจอเลยครับ คือมัน20กว่ากระปุกอ่ะมันเยอะมากเลยคือผมรักษามาปีครึ่งแล้วเนาะมันก็เลยแบบกินมาเรื่อยๆอ่ะมันก็เยอะมากเลยเอาเป็นว่าเนี่ยจะมีการเสียตังค์เรื่องของการซื้อหยุกซื้อยานะครับซึ่งผมเองอ่ะก็เกิดราศีพฤษภผมก็เจอเรื่องนี้อยู่แล้วอันนี้ผมก็คงไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาก ก็ต้องซื้อต่อไปแต่คนที่ไม่มีสิครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยมันเป็นตกเรือนการเงินก็คือจะมีการเสียตังค์กับเรื่อง จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องเสียตังค์เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนั่นเองเนาะ ต่อไปสุดท้ายคือโชคลาภหมดเวลาละโชคลาภคือ พฤหัสตกเรือนกดุมภะได้เงินมาแบบง่ายๆใครอยากซื้อหวยในเบอร์ซื้อได้เลยแต่อย่าเล่นเยอะนะเพราะดาวเสาร์เรือนลาภมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแล้วก็ เล่นน้อยๆมันยังพอได้กำไรแต่ถ้าเล่นเยอะได้ไม่คุ้มเสียได้นะครับแต่ได้ไม่คุ้มเสียอาจจะขาดทุนได้ก็เอาเป็นว่ามีดวงแต่ก็อย่าเล่นเยอะมากเกินไปครับเพราะมีความเสี่ยง เสี่ยงมากก็หมดมากเสี่ยงน้อยก็มีโอกาสได้กำไรกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ